อะไรนะขั้นตอนที่หนึ่งทำอะไรนะ
โอ้ยไม่ได้ลง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
โอ้นี่มันขโมยรถปอร์เช่เหรอเนี่ย
เอามาลงยูทูบ
อย่างกับปอร์เช่
เครื่องโปรเช่
ไปอ่านวีโอไว้ นะ
เขาเอาออกจุดละ500
เอาออกจุดละ500ทุกวันนี้ไม่ต้องใช้เบาะข้างหลังแล้วปุ่มข้างหลังอะไรที่บอกไม่ได้ใช้ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้
สามที่มันพูดมาที่เห็นมันพูดมาปุ๊บสตาร์ทปุ๊บเอา
อ้าว อ้าวเขาเซตระบบไว้แล้ว
วันด้วยกันแท้
เขาเซตระบบไว้แล้ว
คนเขาไม่เก็ตไงคนเขาไม่รู้เรื่อง
เขาเซตระบบไว้แล้วใช่ไหมเออ
บูลลี่ไง
แต่ถ้าคนอื่นนี่ไม่ได้
คนไม่เคยขับรถอย่างเงี้ย
เออ ใช่
โอ้แต่ระบบการขโมยก็สุดยอดเลยนะ
จริงกับ
อันนี้ดีกว่าแต่ขึ้นไปพร้อมกันแบบสตาร์ทเลย
เนี่ยรถอะเขาดังดังทุกอย่างยกเว้นเครื่องเสียงและแต่
บ้าแต่ดังแล้ว
แต่ดัง
ดังแล้วนะเพิ่งดังเมื่อเร็วๆนี้
เครื่องเสียงดังป่ะ เครื่องเสียงดังหมดเครื่องยนต์
มาแล้วหนู บูลลี่
ผีสั่งอะไรนะ
ชีสเค้กชีสเค้ก
อิตาเลียนโซดากีวี อ่ะลองกินดูอ่ะ
โอ้โห เอาอันตาเฟ่ไหม
กล้วยดีกว่า
อันตาเฟ่ไหม
อันตาเฟ่อ่ะแม่อ่ะอันตาเฟ่อ่ะ
กล้วยแม่
เริ่มไหวป่ะ
ต้องเอื้อมเอง
กระป๋องมาป้อนน้องอันนี้ไปทิ้งไป
ใครเป็นคนจัดแจงเขาอยู่ตรงนี้เลยนะ
พูดเนี่ยเหรอ